สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะสำหรับชาวราศีเมษหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีเมษในช่วงนะคะ คนที่เกิดราศีเมษเนี่ยก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนานะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาและอยากดูตามลัคนานะคะลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะการทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครนะคะ ฉะนั้นนะคะก็ดูเพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่ถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ ไลน์ Official เขา ไลน์ แอด แอด Tarot by Luktan ได้เลยนะคะ ดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ของคุณนะคะ ไพ่ตรงกลางของคุณเป็น The High Priestess นะคะ มี Five Pentacles ค่ะ Justice นะคะ Eight of Wands นะคะ ตัวของ Eight of Pentacles ค่ะ Three of Wands นะคะ Ten of Cups นะคะ Page of Swords นะคะ King of Pentacles และใบสุดท้ายของคุณเป็น Emperor ค่ะ ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่คุณมีโอกาสในการก้าวหน้าก้าวกระโดดนะคะ มีชีวิตที่ ขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้นะคะ ในมุมของการงานแล้วก็การเงินนะคะตารู้สึกว่าปีหน้าตัวของชาวราศีเมษเนี่ย The High Priestess ไพ่ตรงกลางเนี่ยตารู้สึกว่าคุณจะมีเซนส์ที่ดีเนาะในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ สิ่งที่คุณทำนะคะ จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ แต่มันมาจากการที่ลงมือทำด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นคนที่แบบช่วยหนุนนำหรือว่าสร้างเซนส์ที่ดีให้กับคุณ แต่การกระทำของคุณเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ตัวของ King of Pentacles Page of Swords แล้วก็ Ten of Cups ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ได้รับผิดชอบนะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้เป็นผู้นำในครอบครัว หรือว่าเป็นผู้นำในองค์กร มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ แล้วก็ทำให้มีครอบครัวที่ ความสุขมันเกิดขึ้นได้ หรือถ้าทำธุรกิจการค้าการขายในเรื่องของการงานเนี่ย แปลว่า คุณนะคะจะ target ไปกับเรื่องของครอบครัวได้เยอะนะคะ หรือว่าลูกค้าที่เป็น ลองเน้นลูกค้าที่เป็นฝั่งครอบครัวดูนะคะ มันจะทำให้งานของคุณเป็นไปได้ง่ายนะคะ มีพื้นฐานที่ดีนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ Page of Swords ที่ขึ้นมาเนี่ย โปรเจกต์บางโปรเจกต์มันเป็นอะไรที่เราอาจจะเริ่มต้นใหม่ เราอาจจะยังไม่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากพอนะคะ ฉะนั้นลองปรึกษาคนที่เป็นผู้ใหญ่ ลองลองปรึกษาคนที่มีความรู้ด้านนั้นนะคะ ครูโค้ชต่างๆเนาะ ก็จะให้คำแนะนำที่ดีสำหรับคุณค่ะ ปีหน้าตัวของไฟตัวของ Eight of Pentacles เนี่ยขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่างานของคุณเนี่ยคุณหลับตาทำยังได้เลยค่ะ มันเหมือนกับคุณมีความเชี่ยวชาญชำนาญพอสมควรแล้วนะคะ แต่สิ่งสำคัญค่ะ Five of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ นั่นแปลว่าในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะที่เราทำงานไปเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าขาดทุนหรือเปล่า แต่เชื่อเถอะค่ะว่า Five Pentacle มันเป็นไพ่เหมือนดูขาดทุนเนาะแต่สิ่งหลาย ๆ ครั้งอะค่ะหลายจากประสบการณ์ของตาลเนาะ Five Pentacle มันเป็นภาวะที่เราอาจจะลงทุนในช่วงแรกแล้วมันผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ได้ แต่มันต้องอดทนค่ะ แล้วก็ justice ขึ้นมาเนาะมันบ่งบอกว่ามันจะสร้างโอกาสนะคะ หรือว่ามีโอกาสในการเปิดบริษัทนะคะ หรือมีโอกาสในการจดทะเบียนนะคะ หรือมีโอกาสเซ็นสัญญาต่างๆ ได้ ปีหน้าจะมีโอกาสในการที่ เริ่มต้นขยับขยายนะคะ แล้วก็ Eight of Pentacles Eight of Wands ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแปลว่าความอดทนนี้จะนำพาซึ่งสู่ ผลลัพธ์ที่ดีในที่สุด วันที่เราทำตอนแรกอะค่ะ สิ่งที่เราทำตอนแรกเราอาจจะแบบความรู้ไม่แน่นนัก หรือว่ามีอะไรที่แบบว่าเราอยากทำเนาะแล้วผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ชัดเจน แต่เมื่อเอ่อมีโอกาสแล้วอะค่ะ มันทำได้ดีแล้วมีโอกาสขยับขยายได้ในที่สุด Three of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงปีหน้าเนี่ยอาจจะเป็นปีที่ทำให้เราเห็นโอกาสหาโอกาสจากภายนอกได้นะคะ หรือว่าดูงานต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้เรามี energy ที่ดีขึ้นเกิดขึ้น และ Emperor ขึ้นมาเป็นใบสุดท้ายเนี่ย ปีหน้าจะเป็นปีที่คุณมีโอกาสในการก้าวหน้า มีโอกาสในการเป็นผู้นำมีโอกาสเป็นเจ้าของบริษัทนะคะ ถ้าใครรอคอยการแบบ <coughs> ทำงานอะไรต่างๆเนี่ย การแบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปีหน้าเป็นปีแห่งโอกาสของคุณนะคะ ตอนแรกคุณเองอาจจะรู้สึกว่า ผลลัพธ์มันจะดีไหม แต่สุดท้ายอยากเชื่ออยากให้คุณเชื่อในศักยภาพของตัวเองค่ะว่าคุณสามารถทำมันได้แล้วผลลัพธ์มันก็อาจจะออกมาดีด้วยค่ะ ในมุมของเรื่องของอ่าการงานถ้าคนคุณที่เป็นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะปีหน้าไอเดียบรรเจิดนะคะ แล้วก็ลงทุนจากสิ่งที่เรามีอะค่ะ แล้วก็ช่วงแรกผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ดี ฉะนั้นลอง manage เรื่องเงินของคุณให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็บางครั้งบางบางงานมันอาจจะแบบรู้สึกว่ามันขาดทุนหรือรู้สึกว่าเออทำอันนี้มันผลลัพธ์มันอาจจะเราทำเต็มที่แต่ผลลัพธ์มันได้เงินกลับมาน้อย แต่สุดท้ายค่ะ สิ่งเอ่อได้เชื่อว่าเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเนาะสิ่งที่เราทำไว้อะค่ะ มันไม่หายไปไหน ถ้าเราทำดีไว้มั่นใจว่าทำดีแล้วผลลัพธ์ยังไม่ได้ดีเนี่ยเอ่อ justice ขึ้นมานะคะ มันบ่งบอกว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์ในตรงนั้น แล้วมันเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี คุณจะมีการขยับขยาย ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย คืออะไรที่ไม่ดีเนี่ย มันทำให้คุณเรียนรู้แล้วก็เติบโต แล้วก็ทำให้คุณมั่นคงได้ในที่สุดค่ะ ในเรื่องของการเงิน จริงๆ ตอนนี้เห็นว่าคุณนะคะเป็นคนที่ทำเอ่อคุณจะมี sense ที่ดีในเรื่องของการเงิน อะไรทำแล้วดี อะไรทำแล้วขาดทุน คุณสามารถ sense กับมันได้ จริงๆอ่ะสิ่งที่สำคัญนะคะ คือการวางแผนในระยะยาวนะคะสำหรับชาวราศีเมษแต่มองว่ามันจะมีช่วงที่คุณอาจจะติดขัดบ้าง ฉะนั้นนะคะพยายาม balance มันให้ดีนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องอดทนอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะสำหรับเรื่องการเงินเนาะอะไรที่ต้องใช้เป็นกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ manage ให้มันดีๆ แล้วก็ justice ขึ้นมาลองเขียนแบบเขียนออกมา นะคะ อาจจะมีการกู้เซ็นสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยจะผ่านไปได้นะคะ แต่ผลลัพธ์อะตอนแรกมันอาจจะยังได้ได้ผลลัพธ์ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือบางคนเนี่ยกู้อาจจะได้ไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายมีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นแล้วมันเอาไปต่อยอดลงทุนต่อๆไปได้นะคะ และ Emperor เนี่ยก็จะสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการเงินของตัวเองได้ดีนะคะ มันมีบ้างที่สะดุดฉะนั้นนะคะเราดูดวงเราดูดวงล่วงหน้าเนอะแล้วมันเป็นดวงรายปี ฉะนั้นอะก็คือ manage ให้ดีแล้วมันจะทำให้ผลลัพธ์ดีในที่สุดนะคะ อย่าใช้เงินไปกับเรื่องของ การแบบซื้อของสุรุ่ยสุร่ายตัวของ Page of Swords บางทีเราก็ช็อปเก่งนะคะ หรือว่าใช้เงินนะคะเราจะเห็นคุณอะใช้เงินไปกับเรื่องของครอบครัว หรือว่าใช้เงินแบบว่าเพื่อความบันเทิงของตัวเองแต่ว่าใช้จริงๆแล้วมันใช้ได้แหละ แต่ว่ามันต้องวางแผนระยะยาวว่า limit ของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ปีหน้าเห็นเงินที่มีโอกาสในการต่อเงินได้นะคะ แต่มันอาจจะมีล้มละลายตอนแรกหรือว่ามีติดขัดในช่วงแรก ถ้าคุณอะปรับ balance ของมันได้นะคะ บริหารจัดการให้มันลงตัวค่ะ จริงๆ ถ้ามีแผนนะคะ การเงินก็จะเติบโตได้ในทิศทางที่ดีค่ะสำหรับด้านความรักนะคะ คนโสดเนาะตัว The High Priestess ขึ้นมาเนี่ยเป็นลักษณะ งานที่มีในเรื่องของ ในเรื่องของ เอ่อเนื้อคู่โอกาสแห่งเนื้อคู่มีมาเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หรือธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะมีโอกาสพัฒนาไปเป็นครอบครัวได้นะคะ บางคนเนี่ยเอ่อสิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือว่ามันเหมือนเอ่อโอกาสในการมีใครเข้ามาเนี่ยมันมีนะคะ สิ่งสำคัญคือเราต้องคัดเลือกคนที่ดี แล้วก็คนที่เหมาะสมกับเราได้นะคะเอ่อบางคนเนี่ยอาจจะเจอรักจากการที่คนในครอบครัวหรือคนที่รู้จักอะค่ะ มาแนะนำให้รู้จักกันหรือคนที่รู้จักอยากจะเปลี่ยนเป็นคนรู้ใจพัฒนา skill กันต่อไปได้นะคะ บางคนคุณเองอาจจะรู้สึกแบบชอบใครบางคนอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองต่ำต่ำต้อยหรือว่าแบบกำลังเขาเรียกว่าเอ่อไม่มั่นใจในตัวเองอยู่นะคะ สิ่งสำคัญค่ะ คือคนเราอะค่ะจะอยู่ด้วยกันได้เนาะมันต้องมีศีลศรัทธาปัญญาจาคะเสมอกัน ถ้าคุณอยากได้ใครแบบไหนนะคะก็มีโอกาสที่จะต้องพัฒนาตัวเอง develop ตัวเองไปถึงตรงนั้นด้วยได้เหมือนกันนะคะสิ่งสำคัญนะคะสำหรับถ้าเป็นคนเรื่องของความรักเนี่ยหนึ่งคือความมั่นใจของตัวเองค่ะสำหรับคนโสดนะคะสองคืออย่าเอาแต่ใจมากเกินไป ในคนที่มีคู่ก็เหมือนกันนะคะ ปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้ว Eight of Pentacles ที่ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าความรักมันเป็นสิ่งที่ดี เราคะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบเรารู้ดีรู้ว่าว่าแฟนเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรรู้ทุกอย่างเลยค่ะ sense ก็ดีด้วย แต่สิ่งสำคัญค่ะ Five of Pentacles บางทีมีความน้อยอกน้อยใจ บางครั้ง Page of Swords เนี่ยบ่งบอกถึงภาวะที่อาจจะ งองแงงงองแงหรือว่าทำตัวเป็นเด็กใส่กันนะคะ แต่ Ten of Pentacles ขึ้นมา King of Pentacles จริงๆรักกันมากนะคะ ถ้าพอปลายทางเรายังเป็นเป็นคนรักของกันและกันอยู่อะค่ะ อยากให้ปรับจูนตรงด้านนี้มันจะทำให้สิ่งที่เห็นคือมันต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ความรักของคุณดีขึ้นได้ ปีหน้าเนี่ยความรักมันอาจจะทำให้คุณ มีทะเลาะกันบ้างงอนกันบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ มันทำให้คุณเติบโต แล้วก็ Ten of Cups ขึ้นมาเนี่ย ใครที่เป็นแฟนก็มีโอกาสพัฒนา skill ไว้เป็นในเรื่องของครอบครัวได้ หรือใครรอคอยการมีลูกมีบุตรปีหน้าก็มีโอกาสมีลูกได้นะคะ ถัดไปในเรื่องของ เอ่อในเรื่องเอ่อคำแนะนำนะคะการหยิบไพ่เพิ่มเติมให้นะคะ ในแต่ละด้านนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะท่านถามไพ่ให้เนาะว่าอ๋อขอโทษค่ะ ตาเดี๋ยวตาจะมีถามไพ่ให้ค่ะว่าแต่ละด้านควรจะเน้นเรื่องอะไรนะคะ แต่ สิบสอง เดือนต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเจาะทีละเดือนกันค่ะ ในชาวราศีเมษนะคะ เดือนมกราคมค่ะ Seven of Cups ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าจะเป็นเดือนแห่ง choice เดือนแห่งโอกาส อาจจะมีโอกาสหลาย ๆ อย่างเข้ามาพร้อมกันนะคะ สิ่งสำคัญอยากให้คุณโฟกัสค่ะว่าอะไรเป็น priority เรียงเรียงก่อนนะว่าเราทำอะไรแล้วมันจะสามารถที่จะไปต่อยอดหรือว่าทำให้คุณนะคะมีตัวเลือกในชีวิตมากขึ้น บางคนเนี่ยปีหน้าปีแรกเดือนแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้โฟกัสอะไรเลยนะคะ มันก็จะเป็นอะไรที่มีความงงๆอยู่ในสถานการณ์ หรือว่าถ้ามี choice เข้ามาหลายอันนะคะ อยากให้โฟกัสไปที่เป้าหมายปลายทางของคุณค่ะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนช่วงเดือนที่อาจจะมีความขัดแย้งกันได้ค่ะ บางคนเนี่ยทะเลาะกับทีมงานนะคะ หรือว่าคนเนี่ยทะเลาะกับตัวเองก็ได้นะคะ ทะเลาะกับแฟนก็ได้เหมือนกันนะ Five of Wands เนี่ยมันเป็น passion ที่ไม่ตรงกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ก็เราดูดวงดูดวงล่วงหน้า ฉะนั้นนะคะ พยายามปรับ energy ของตัวเองนิดนึง หรือระวังคำพูดไว้นิดนึงก็ดีเหมือนกันนะคะ ถัดไปค่ะเดือน มีนาคมนะคะ The Star นะคะ เป็นเดือนแห่งโปรเจกต์ เป็นเดือนแห่งโอกาสนะคะ ถ้าเป็นช่วงเดือนมีนาค่ะ ถ้ามีโปรเจกต์อะไรเริ่มต้นในเดือนนี้ได้ หรือว่าถ้าสนใจอยากจะมีความรักนะคะ The Star ขึ้นมาอาจจะเป็นรักออนไลน์ หรือว่ารักโอกาสคนใหม่ๆที่เข้ามาได้เหมือนกันค่ะ เมษายนนะคะ Nine of Pentacles จะเป็นช่วงเวลาแห่งการ เอ่อสุรุ่ยสุร่ายพอสมควรค่ะ Nine of Pentacles คุณจะมีเสน่ห์มากนะ แต่ว่าในความมีเสน่ห์ Nine of Pentacles เนี่ยมันเป็นการไปชมนกชมไม้เดินคาเฟ่อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ หรือในอีกมุมหนึ่งค่ะในเรื่องของการใช้เงินของเราอ่ะเงินมันมีให้ใช้นะคะ แต่ข้อระวังก็คือระวังใช้เงินเกินตัว บางครั้งเราแบบว่าวันนี้เราใช้เงินรูดบัตรไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะในเมษาใครไปเที่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันจะใช้เงินค่อนข้างเยอะ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ แต่ก็ต้องคิดถึงอนาคตด้วยนะคะ เดือนเอ่อพฤษภาคมค่ะ Two of Wands ขึ้นมาเอ่อ Two of Swords ขอโทษนะคะ Two of Swords ขึ้นมาค่ะ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการลังเลสงสัยหรือมีทางเลือกเข้ามาให้คุณนะคะ บางคนจะไปซ้ายหรือไปขวาค่ะ อาจจะมีความเครียดหรือว่าอยากให้ระวังเรื่องของสายตาไว้เป็นพิเศษนะคะ ถัดไปค่ะเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นเดือนที่มีความเครียดค่อนข้างสูงนะคะเอ่อ Devil ขึ้นมาเนี่ยมองในเรื่องของงานเนี่ยแปลว่างานมันอาจจะ งานอาจจะเป็นอะไรที่เป็นพันธนาการสำหรับเราเลยค่ะ จะดีสำหรับคนที่ทำงานด้านธุรกิจบันเทิงนะคะ ระวังเรื่องของแบบเอ่อของเกี่ยวกับกิเลสตัณหาต่างๆนะคะเหล้าสุรานะคะบาร์ต่างๆเนาะอันนี้อาจจะดีแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ทำงานด้านนี้เวลาเดือนมิถุนาค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่งานค่อนข้างเยอะทำให้คุณต้องหมกมุ่นอยู่กับมัน หรือนะคะอีกอีกมุมนึงค่ะ อาจจะต้องแบบใช้พลังงานในการทำงานสูงไปไหนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระวังความเครียดไว้แล้วกันนะคะ ถัดไปค่ะเดือน เอ่อกรกฎาคมนะคะ Queen of Swords ขึ้นมาเนี่ย คุณจะมีโอกาสมงลงนะคะเอ่อมีโอกาสที่คุณจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีอำนาจมากขึ้น หรือในอีกมุมนึงค่ะ บางคนเนี่ย อาจจะชนะอะไรที่แบบเราทำมาค่ะ เรามีโอกาสประสบความสำเร็จ ความวุ่นวายต่างๆนะคะ คุณจะแบบตัดสินใจได้บริหารจัดการได้นะคะแต่ถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยก็จะบอกว่าช่วงเดือนนี้อาจจะแบบต้องระวังเรื่องคำพูดนะคะ ตัวของ Queen of Swords เนี่ยหลายๆคนที่ไพ่ใบไพ่ใบเนี้ยค่ะ จริงๆรักแฟนมากๆค่ะ มันเป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับเรื่องการงาน แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ก็ต้องระวังเรื่องคำพูดไปนิดนึง เพราะเราเหมือนจะไปบังคับคนรักของเรามากเกินไปนะคะ พยายามรีแลกซ์ตรงนี้ค่ะสำหรับในเรื่องของความรัก แต่ถ้าในเรื่องของการงานนั่นหมายความว่าเดือน กรกฎาคมนะคะ จะเป็นเดือนที่คุณมีการตัดสินใจที่เฉียบขาดนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ค่ะถัดไปนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ The Empress ขึ้นมานะคะ คุณจะกลายเป็น คนที่แบบเป็นตัวแม่แห่งวงการ หรือว่านะคะได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือมีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนตำแหน่งหรือว่ามี ขอโทษนะคะ มีความชิลมากขึ้นนะคะ คุณเองอะค่ะ ถ้าจับใครเอ่อใครรอคอยการเลื่อนตำแหน่งนะคะ จริงๆ ถ้าดูตรงเนี้ยกรกฎาก็ได้แล้วนะ หรือสิงหาก็จะมีโอกาสในการแบบโปรโมทหรือมีโอกาสที่มีความอุดมสมบูรณ์บูรณ์มากขึ้นนะคะ หรือถ้าใครรอคอยการมีลูกมีบุตรนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆค่ะ ถัดไปนะคะ เดือนกันยาค่ะ Hangman ขึ้นมานะคะ จะมีโอกาสในการกลับมาคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรใหม่ๆค่ะ Hangman เนี่ยเป็นภาวะที่กลับมาเอ่อตรึกตรองกับตัวเองเนาะว่าจะไปซ้ายไปขวานะคะ จะทำอย่างไรให้ชีวิตมันดีขึ้นนะคะ Hangman เนี่ยเป็นภาวะที่เราอาจจะโฮทุกอย่างไว้ หรือเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะกลับมาคิดในชีวิตของตัวเองค่ะ ว่าจะไปต่อพอแค่นี้หรือแบบจะปรับกลยุทธ์อย่างไรนะคะ สิ่งสำคัญค่ะเดือนของนี้ก็เป็นช่วงเวลาแห่งการกลับมา รู้คุณค่าของตัวเอง เข้าใจตัวเองนะคะ ปรับกลยุทธ์ต่างๆค่ะ ถัดไปนะคะ เดือนตุลาคมนะคะ King of Pentacles นะคะ มีโอกาสมีเงินก้อนเข้ามา มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่เงินทองเข้ามาเป็นเงินก้อนนะคะสิ่งสำคัญค่ะ คือ King of Pentacles ค่ะ เป็นคนที่ควบคุม control เรื่องของการเงินได้ค่อนข้างดีนะคะ แต่สิ่งที่อยากให้ระวังนะคะ เดือนถัดไปนะคะ เดือนของ เดือนเอ่อพฤศจิกายนค่ะ Three of Swords นะคะ Three of Swords เป็นไพ่ที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับถ้าคนดูดวงบ่อยๆเราจะเจอว่า Three of Swords เป็นการเอ่ออกหักเสียใจนะคะ แต่การดูดวงอันนี้มันเป็นเอ่อ general reading เนาะฉะนั้นนะคะถ้าเป็นเรื่องงาน Three of Swords อาจจะเจอคนติฉินนินทา อาจจะเจอในเรื่องของความจริงที่ทำให้เราเจ็บปวด เราทำดีกับเขาแต่ว่าเขาแบบพูดให้ร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ หรือมันเป็นการอกหักในเรื่องของความหวังนะคะ ความฝันต่างๆ หรือเราเราเราทำดีแต่ว่าเขามีคนมาพูดใส่เราไม่ดีหรือว่าเจอคนที่เอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือในเรื่องของความรักค่ะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามานะคะ มือที่สามในที่นี้อาจจะไม่ใช่คนอื่น แต่อาจจะเป็นลักษณะของเอ่อคนในครอบครัวที่เข้ามาแล้วทำให้แบบเรามีปัญหากัน หรือว่าเรื่องปัจจัยภายนอกที่ทำให้แบบว่าเป็นเรื่องจริงที่ทำให้เราเจ็บปวดซึ่งกันและกันก็ได้ค่ะ หรือในอีกมุมหนึ่งนะคะ Three of Swords เป็นภาวะในการอกหัก แล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องของความรักนะคะ เอาไว้ด้วยพอสมควรเลยนะคะ สุดท้ายนะคะเป็นเดือนเอ่อธันวาคมค่ะ ช่วงเวลาของธันวาคมเนี่ยมันอาจจะต่อเนื่องจากพฤศจิกายนเนาะอาจจะเป็นช่วงภาวะที่เราอะค่ะ คิดเยอะคิดมากนะคะ ปัญหาเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงพฤศจิกาแล้วก็ส่งผลกับเดือนธันวาคมนะคะ จะเป็นภาวะที่เราอาจจะแบบค่อนข้างเครียดซีเรียสกับตรงนี้เหมือนกันนะคะแต่รู้สึกว่าปีนี้จะเป็นปีที่ชาวราศีเมษมีการเติบโต แต่ว่าในความเติบโตอะค่ะ มันมีความแอบเจออุปสรรคเจอปัญหาเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะ มันทำให้เราต้องก้าวผ่านเรารู้สึกว่าคนเราทุกคนอะค่ะมันมีมุมที่เราต้องเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะก้าวผ่านมันไปอย่างไรนะคะ ถ้าช่วงจังหวะที่ดีของเราอะค่ะ ก็จะมีช่วงของเดือน มีนาเมษาเนาะที่อาจจะมีเอ่อค่อนข้างเยอะในเรื่องของเงินที่เข้ามานะคะ หรือว่าจะเป็นช่วงเดือน เอ่อกรกฎาสิงหานะคะแล้วก็มีเดือนตุลาที่แบบเป็นเดือนที่แบบดูค่อนข้างเฮงค่อนข้างปังของเรา แต่ว่าอยากให้ระวังปีนี้ระวังเรื่องของความเครียดให้มากนะคะ แล้วก็อยากให้โฟกัสที่เป้าหมายของตัวเอง จริงๆ ปีนี้เป็นปีแห่งการเติบโตไปอีกระดับหนึ่งในการที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ แต่อันทุกการเติบโตอะค่ะ มันมาจากการที่เรียนรู้จากปัญหาที่คุณจะได้เจอนะคะ ฉะนั้นอ่ะมันไม่ได้สำคัญค่ะว่าเราเจอปัญหาอะไร แต่สำคัญคือว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางไหนนะคะ ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีอะค่ะ อยากให้เชื่อมั่นว่าเอ่อเราทำดีเราจะได้ดีเสมอนะคะ แล้วก็กฎแห่งกรรมมันเป็นสิ่งที่ยุติธรรมค่ะทำอะไรขอให้ยึดมั่นในศีลธรรมนะคะทำอะไรเนี่ยขอให้ยึดมั่นในความดีไว้นะคะ มันจะทำให้คุณอะพาชีวิตของคุณไปในทางที่ดีได้นะคะ ถัดไปนะคะตันถามให้นะคะขอคำแนะนำในแต่ละด้านมาให้นะ ในเรื่องของการงานค่ะสิ่งที่ ไพ่ แนะนำคุณก็คือว่า หนึ่งคือโฟกัสที่ครอบครัวค่ะ ลงมือทำนะคะ โอกาสใหม่ๆ ถ้าคุณอยากได้งานใหม่ คุณลองหางานใหม่ได้เลยนะคะเอ่อ The Moon ขึ้นมานะคะ อาจจะมีความเครียดวิตกกังวลของเรื่องงานค่อนข้างเยอะ Five of Pentacles อะค่ะ มันในช่วงของการทำงานช่วงแรกเนาะ ตัวของ Five of Pentacles มันจะเป็นภาวะที่เราอาจจะรู้สึกถอดเอ่อ เขาเรียกว่าขาดทุนหรือรู้สึกน้อยอกน้อยใจ หรือผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ได้เท่าที่ต้องการ แต่ Eight of Pentacles อะค่ะ คุณอยากให้คุณเชื่อในศักยภาพของตัวเอง จริงๆ คุณมีความชำนาญอยู่แล้ว แค่ผลลัพธ์มันยังไม่ออกนะคะ Ten of Wands ขึ้นมาเนี่ย ปีนี้จะเป็นปีที่เงิน เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่องานรุ่งพุ่งแรง แต่ว่าเราเหมือน the แบกค่ะ ตัวของ Five of Wands อ่าไม่ใช่ Five of Wands Ten of Wands ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าคุณเองแบกภาระค่อนข้างหนักนะคะ ขอให้ถ้าแบบถามว่า ถ้าอยากแนะนำอะไรอ่ะ คือถ้าอยากอาจจะอยากให้คุณนะคะ <coughs> อย่าน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาค่ะ ขอให้คุณนะคะ เอ่อทำต่อไปทำในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็โฟกัสที่ครอบครัว เอ่อเห็นคุณค่าของกันและกันเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ Ten of Wands เนี่ย จริงๆ เหมือนคุณแบกอะไรไว้เยอะ ถ้าคุณก็ยอมกระจายงานไปให้คนอื่นทำบ้างค่ะ มันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้นะคะ ถัดไปนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำค่ะ คือวางแผนในระยะยาว Three of Wands เนี่ยเป็นการมองไปให้ไกลๆนะคะ เห็นภาพให้มันชัดนะคะ แล้วก็เอ่อเรียนรู้ที่จะให้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้เงินไปกับการดูแลคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าครอบเอ่อดูแลตัวเองก็ได้ค่ะ คุณจะใช้เงินไปในทิศทางที่ดี อาจจะมีการศึกษาเรื่องการลงทุนการใช้เงินต่างๆไปได้นะคะ สิ่งสำคัญค่ะ The Moon ขึ้นมาเนี่ย ถ้าจะแปลในทิศทางที่ดีแปลว่าลองลงทุนกับธุรกิจที่เป็นต่างประเทศ แต่ในอีกมุมนึงค่ะ ต้องระวังในเรื่องของการหลอกลวงการลงทุนไว้ด้วยนะคะ อะไรที่ไม่ชัดเจนความรู้อะค่ะ ถ้าเราเลือกเราจะอย่าลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้ อะไรที่มันไม่มีข้อชัดเจนนะคะ ก็อย่าไปลงทุนตรงนั้นนะคะ แต่ว่าตัวของ Nine of Wands นะคะ ปีนี้จะเห็นการเอาเงินไป active เอาเงินไป action ฉะนั้นนะคะ คุณอาจจะใช้เงินทำงานได้นะคะสำหรับชาวราศีเมษสำหรับปีนี้นะคะ แต่ขอให้ศึกษาให้ชัดเจน แล้วก็วางแผนระยะยาว อาจจะเป็นการถ้าถ้าคุณจะลงทุนในหุ้นนะคะ ก็อาจจะเป็นการลงทุนลักษณะของ วี ไอ ก็คือ value investing เนาะ ก็คือเป็นลักษณะของการที่ วางแผนระยะยาวว่าหุ้นตัวนี้มันจะไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ยังเห็นการ active อยู่บ้าง แต่ว่ามันเป็นลักษณะของการที่ลงทุนด้านอสังหาก็เป็นไปได้นะ หรือว่าลงทุนในธุรกิจที่เป็นเรื่องของอาหารเครื่องดื่ม นะคะ การเดินทางนะคะ ก็จะเป็นหรือธุรกิจต่างประเทศก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีเมษค่ะ ถัดไปในเรื่องของความรักคนโสดให้แนะนำอะไรให้คนโสดบ้างนะคะ Three of Cups ขึ้นมาเนี่ย ลองไปอยู่กับสังคมเพื่อนฝูง ลองไปเที่ยวเนาะ ตัวของ Eight of เอ่อ Eight of Cups The Star นะคะ The Chariot เนี่ยบ่งบอกว่า ความรักจะคุณจะมีเสน่ห์มีดึงดูดความรักได้ค่ะ จากการเดินทางท่องเที่ยวไปกับเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็น business trip ต่างๆก็ได้นะคะ แล้วก็ The Star ขึ้นมาคุณเองอาจจะเจอความรักจากคนใหม่ๆ ความรักจากการเดินทางนะคะ หรือการต่างประเทศเนี่ยคุณค่อนมาขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็ทำตัวให้มีความสุขอยู่เสมอ คุณก็จะดึงดูดคนความรักคนรักที่ดีเข้ามาหาคุณค่ะ อยากให้คุณโฟกัสไปที่คนที่ชัดเจนกับคุณ คนที่อยู่แล้วทำให้ชีวิตของคุณ happy หรือว่าอยู่เริ่มจากการเป็นเพื่อนก่อน และพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีได้นะคะตัวของ Eight of Cups เนี่ยมันเป็นได้ทั้งคนที่เป็นทางไกลต่างประเทศนะคะ หรือข้ามในเรื่องของภาคก็ได้นะ บางคนเนี่ยแฟนอยู่เหนือเราเป็นคนใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบเราเป็นคนภาคกลางนะคะ แฟนเป็นอยู่อีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเป็นลักษณะนั้นได้เหมือนกัน ฉะนั้นนะคะ สิ่งสำคัญสำหรับชาวราศีเมษนะคะ คือ ทำตัวให้ lively มีความสุขเดินทางนะคะ แล้วก็มันจะดึงดูดหรือว่าไปอยู่กับเพื่อนไปทริปนู่นนี่นั่นนะคะ มันจะทำให้คุณอะสดใสแล้วก็ดึงดูด energy ความรักดีๆได้นะคะ ถัดไปค่ะสำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่นะคะ ปีเนี้ย <coughs> สิ่งสำคัญเลย ระวังเรื่องคำพูด คนที่มีคู่เนี่ย ความรักมันยังมีอยู่ แต่มันก็มีโอกาสที่เราจะมีปัญหาขัดแย้ง แล้วมันมีเป็นช่องโอกาสที่ทำให้มีมือที่สามเข้ามาได้ หรือมีเรื่องอะไรปิดบังไม่ชัดเจนกับในเรื่องความสัมพันธ์ได้ค่ะสำหรับคนมีคู่เนาะ สิ่งที่ไพ่เราถามไพ่ว่าแนะนำอะไรเรื่องของความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ยหนึ่ง Judgment ต้องเชื่อว่า กฎแห่งการยุติธรรมเสมอใครทำอะไรมันไม่ใช่ว่าจะไม่ออกมา ถ้าเราแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราต้องเป็นเขาที่ทำนะ อาจจะเป็นเราก็ได้ค่ะ ถ้าเราเราอ่ะเหมือนมีคนมาแบบเออเราทะเลาะกับแฟนแล้วเราอ่ะไปหาคนอื่นเนี่ยผลลัพธ์มันจะกออกมาแล้วก็เออ Hanged Man ขึ้นมาเนี่ยมันไพ่บอกให้คิดทบทวนดีๆ จริงๆแล้วอะค่ะชาวราศีเมษที่มีคู่เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังคือหนึ่งคือคำพูด การเอ่อไม่สนไม่แคร์การทะเลาะนะคะ แล้วก็แบบว่าไม่เคลียร์กัน สิ่งที่ไพ่แนะนำคือให้เป็นผู้ใหญ่ ให้คิดถึงความเป็นแม่ ให้คิดถึงความเป็นพ่อ ให้คิดถึง เอ่อคุณค่าที่ให้แก่กันและกัน ถ้าคุณทำเซอร์ไพรส์มาคุณเองอาจจะเซอร์เซอร์ไพรส์กลับ ในมุมนึงก็คือ Seven of Swords เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีคน เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ หรือว่าอย่างที่เอ่อตัวของไพ่รายปีขึ้นมาเลยอะค่ะ มันมีโอกาสที่จะมีมือที่สามเข้ามา แต่มือที่สามจะเข้ามาไม่ได้นะคะ ถ้าคุณปรับทัศนคติหรือหันหน้าเข้ามาหากัน สิ่งสำคัญค่ะสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยต้องเห็นคุณค่าของกันและกัน ต้องเอ่อต้องแคร์แล้วก็ต้องปรับวิธีการสื่อสาร ปรับวิธีทัศนคติเรื่องของความคิดนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสที่แบบว่ามีคนอื่นเข้ามาที่เราเป็นฝั่งคุณนะคะ อยากให้คุณอะสิ่งที่ไพ่บอกเนี่ยก็คือให้คุณอะกลับมาคิดดีๆค่ะว่า คุณยังรักคนคนนี้อยู่ไหม ถ้าตอนน่ะไม่ได้เห็นไพ่แห่งการเลิกลานะ ฉะนั้นมันต้องปรับปรับทัศนคตินะคะ มันมีโอกาสแต่มันไม่จำเป็นที่เราจะต้องทำเสมอไปนะคะ โอเคถัดไป เรื่องของสุขภาพนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำและให้ระวังนะคะสำหรับชาวราศีเมษหนึ่งคือความเครียดวิตกกังวลนะคะ ความนอนไม่หลับนะคะ หรือว่าการนั่งทำงานที่เดิมนานๆ การก้มตัวนะคะ เรื่องออฟฟิศซินโดรมเรื่องของเอ่อเรื่องของความเครียดที่อาจจะต้อง release ไปบ้าง ตอนเห็นการนอนไม่หลับค่อนข้างชัดเนาะถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า มีโอกาสที่จะแบบความเครียดมันอาจจะส่งผล หรือว่าความรับผิดชอบอะไรต่างๆ มันส่งผลกับชีวิตคุณการนั่งที่เดิมนานๆอะไรเงี้ยค่ะ พยายาม release เรื่องพวกนี้ออกไป มันก็จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้นะคะ ฉะนั้นเรามีความเครียดเข้ามาได้ค่ะ แต่ก็หาทางในการระบายว่า manage ในเรื่องของความเครียดของตัวเองด้วยนะคะ ถัดไปค่ะเรื่องของการทำบุญนะคะ ปีนี้สิ่งที่เอ่อไพ่แนะนำให้คุณทำบุญนะคะ คือช่วยเหลือคนที่อยู่ในที่ห่างไกลหรือเป็นการ develop skill เขาถ้าแบบว่ามีอะไรที่แบบส่งเสริมอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้นะหรือว่าเอ่อการให้ความหวังการดูแลการบริจาคของที่เป็นอาหารที่เป็นน้ำๆนะคะ หรือว่าเอ่อช่วยเหลือคนที่มีปัญหาอยู่ หรือว่าคนที่แบบทนทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยให้คำปรึกษาก็ได้นะคะ แล้วก็ Four Pentacle อะค่ะ บางคนเนี่ยมีรายได้ที่จำกัด ฉะนั้นลงถ้าจะทำบุญนะคะทำบุญจากสิ่งที่ตัวเรามีนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือคนที่ เขามีปัญหาอยู่ หรือว่าเป็นลักษณะของคนที่แบบว่าเอ่อไม่เห็นเขาเรียกว่า อาจจะ เครียดอะไรต่างๆเนี่ยค่ะคุณสามารถช่วยเขาได้ช่วยจากแบบให้ความหวังให้กำลังใจเขาได้หรือถ้าคนมีปัญหาอยู่หรือว่ามูลนิธิที่ดูแลเรื่องของคนที่แบบว่าเอ่อมีเรื่องของ แม่และเด็กก็ได้ค่ะมูลนิธิที่ดูแลเรื่องคนที่อยู่ห่างไกลหรือว่าคนที่มีปัญหา นะคะเรื่องความขัดแย้งต่างๆเนี่ยก็ถือจะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณได้ค่ะแต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะถ้าดูช่องนี้กันมาตลอดเนี่ยจริงๆทำบุญอะทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยค่ะมันได้หมดเลยขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยแล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลนะคะสุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแล้วเดี๋ยวจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ